สวัสดีครับเพื่อนครูอาชีวศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ผมครู Roongroj Utamartra นะครับ ก็จะมาแนะนำ การใช้งานโปรแกรมศธ.02 Online นะครับที่เล็กๆน้อยๆวันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือการดาวน์โหลดไฟล์ Excel ไปทำแบบ Offline นะครับแล้วก็ค่อยอัปโหลดเข้ามาใหม่นะครับกรณีที่ เราอยากจะเอาไปทำแบบ Offline ก่อนนะครับกรณีที่อินเทอร์เน็ตมันคนใช้งานเยอะมันก็จะติดขัดนะครับท่านก็ไปทำแบบ Offline ก่อนเมื่อทำเสร็จท่านก็เอามาอัพเข้ามาในระบบใหม่ได้นะครับวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับโปรแกรมศธ.02 Online นะครับก็เป็นโปรแกรมสำหรับสถานศึกษาอาชีวศึกษาภาครัฐที่ใช้ กรอกเกรดผลการเรียนของนักเรียนนักศึกษานะครับตั้งแต่ระดับปวชไปจนถึงปริญญาตรีนะครับ สำหรับ ผู้ที่จะใช้งานศธ.02 Online ได้นะครับก็มีตั้งแต่กลุ่มผู้บริหารกลุ่มเจ้าหน้าที่ ครูที่ปรึกษา และก็นักศึกษาผู้ปกครองก็เข้าได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นครูก็เข้ามาในกลุ่มของครูและครูที่ปรึกษานะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นการใส่ username password นะครับซึ่งพอคลิกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะข้าม ขั้นตอนไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย จะได้ไม่เห็นรหัสนะครับ เมื่อเราเข้ามาในระบบแล้วนะครับ เราคลิกเข้ามา ก็จะเจอ เมื่อกี้เราอยู่ในหน้านี้นะครับเราคลิกเมนูนี้เข้าไปนะครับกลุ่มครูและครูที่ปรึกษาเข้าไปปั๊บก็จะไปเจอ สองเมนูให้เลือกก็คือกลุ่มครูผู้สอนกับ ครูที่ปรึกษาก็ให้เราเลือกกลุ่มครูผู้สอนนะครับออนไลน์ เมื่อเจอ เมนูนี้ก็แสดงว่าเราเข้ามาที่กลุ่มครูผู้สอนออนไลน์แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คชื่อนักเรียนได้นะครับแล้วก็บันทึกผลการเรียนปกติได้นะครับ วันนี้ก็จะแนะนำเรื่องของการบันทึกผลการเรียนแบบ Offline โดยการดาวน์โหลดไฟล์ Excel มานะครับเมื่อเราคลิกเข้าไป ก็จะเจอเมนูที่ให้เลือกภาคเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 ตุลาคม 2563 นะครับเป็นวันที่อัดคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการช่วงสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2563 นะครับเมนูนี้ก็จะเลือกภาคเรียนได้ นะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะ default ภาคเรียนล่าสุดขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นเราก็กดค้นหารายวิชาที่มีในเทอมนี้นะครับในภาคเรียนนี้ โปรแกรมก็จะดึงวิชาทั้งหมดมาเลยนะครับถ้าเราสอนปวช ปวส และก็ปริญญาตรีก็จะมีรายวิชาทั้งหมดขึ้นมา แสดงให้เราเห็นนะครับสำหรับผมก็ในภาคเรียน 1/2563 ก็จะสอนทั้งหมด 18 รายวิชานะครับ เราก็ควรจะไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ข้างนอกนะครับสำหรับวิชาพวกนี้เพื่อความสะดวกในการที่เราจะเก็บไฟล์ Excel ไว้ จะได้ไม่สับสนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะอัพเข้ามาเนี่ยมันถูกรายวิชาไหม อันนี้ก็เป็นการ ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการสร้างโฟลเดอร์เหล่านี้นะครับ ทั้ง 18 รายวิชาที่เราสอน หรือจำนวนรายวิชาเท่ากับรายวิชาที่เราสอนเนี่ยเราก็สร้างไว้เลย ซึ่งผมก็ได้สร้างไว้แล้วนะครับใน ไดรฟ์คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยนะครับ ผมก็สร้างไว้ 18 รายวิชาเช่นเดียวกันนะครับ ที่สอนในเทอมนี้ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะทำรายวิชาที่ 12 นะครับ 12 เนี่ยซึ่งบันทึกคะแนนไปแล้วเนี่ยเราเข้าไปดูนะครับ วิชานี้บันทึกคะแนนเข้าไปแล้ว นะครับ ก็จะมี ขอรอเดี๋ยว ที่ นี่นะครับ กลุ่ม 2 นะครับ ปวส 2/2 กลุ่ม 2 ทวิสมทบนะครับ รายวิชางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม 3 นะครับ ยังไม่ส่งผลการเรียน เราก็เข้าไปที่ บันทึกคะแนนแยกนะครับ เข้าไปปั๊บเราก็จะเจอเมนูหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ มี ยังไม่ได้บันทึกคะแนนเลยนะครับ เราก็ไปตรง หน้าต่างที่เขียนว่าอัปโหลดคะแนนจาก Excel แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้มันสามารถที่จะ เลือกไฟล์เข้ามาแล้วก็นำคะแนนเข้าในระบบได้นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่าง Excel ออกไปทำแบบ Offline ก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเจอตรงนี้เราก็คลิกตัวอย่างไฟล์ Excel ออกมานะครับ ซึ่ง โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดไฟล์ออกมานะครับ ซึ่งก็จะ gen รหัสตัวเลขเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดออกมาได้ ไม่จำกัดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย พยายามอย่าไป edit ชื่อนะครับ เดี๋ยวมันก็ไม่ตรง นะครับ เราก็ไปดูมันก็จะอยู่ในที่ เราดาวน์โหลดนะครับ ของคอมพิวเตอร์ ผมก็จะ คัดเลยนะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ กลุ่มวิชาที่ 12 นะครับเนี่ยนะครับ อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ กลุ่ม 2 ทวิสมทบนะครับ นะครับ ผมได้ไฟล์มาผมก็วางนะครับ ซึ่งหน้าตาของไฟล์ที่ได้มานะครับไอ้ตัวนี้ก็จะลงท้ายด้วย 3445 นะครับ เราก็ลองดูนะครับ เข้าไป ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับกรณีที่คนเข้าไปใช้งานระบบเยอะๆเนี่ยมันก็จะอินเทอร์เน็ต ต่างๆมันก็จะติดขัดนะครับ ซึ่งแต่ละที่นะครับก็จะเรียง คะแนนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละวิทยาลัย ก็จะต้องสอดคล้องกับถ้าใช้2ระบบทั้ง RMS ด้วยทั้งศธ.02 ด้วยนะครับท่านก็จะดูว่าการเรียงคะแนนเนี่ยถูกไหมนะครับถ้าถูกมันก็จะ ลิงก์เข้าหาหรือ Export Import เข้ามาได้เลย นะครับโดยที่ไม่มีปัญหา ตัวนี้ศธ.02 ของ มินบุรีก็จะเรียงจากมากไปน้อยนะครับก็จะมีคะแนนเก็บ50ปลายภาค30แล้วก็จิตวิสัย20นะครับต้องให้ตรงช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งไฟล์ Excel เนี่ยก็จะมีทั้งรหัสนักศึกษามีชื่อนามสกุลมีกลุ่มนักศึกษา ระดับชั้นมาหมดเลยนะครับเราก็ใช้งานแค่3ช่องแค่นี้นะครับในการกรอกข้อมูล ส่วนช่อง2ช่องนี้ไม่มี ที่เป็นศูนย์ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกรอกนะครับ ทีนี้หน้าตาที่ ตรงนี้ที่เรากรอกที่ผมกรอกคะแนนไปแล้วนะครับ ก็จะมีคะแนนครบทุกช่อง ที่เราต้องการนะครับคะแนนเก็บ50ปลายภาค30จิตวิสัย20นะครับตรงนี้ก็คะแนนก็จะมา สมใส่ไปครบทุกช่องแล้วนะครับ ต้องคะแนนเนี่ยจะต้องไม่เกินช่องนะครับอย่างตัวนี้50นะครับก็ไม่เกิน50ก็เช็คดูให้ดีนะครับว่ามี16คนนะ อันนี้30ก็ไม่เกิน30นะครับเช็คแต่ละช่องแต่ละช่องดูอันนี้20ก็ไม่เกิน20นะครับ ดูรายวิชาว่าตรงไหมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม3นะครับ ผมจะดูถ้าเกิดไปเลื่อนหรือเราไปดาวน์โหลดไฟล์ หรือเขาปรับปรุงระบบนะครับ ไฟล์ Excel เนี่ยมันก็ที่เราดาวน์โหลดมามันก็ช่องก็ไม่ตรงเนี่ยนะครับ สมมติเมื่อกี้อันนี้มันเรียงจาก20แล้วไป50แล้วไป30เว้นตรงกลางไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าถ้าท่านดาวน์โหลดไฟล์มาผิดซึ่งไฟล์ไม่อัปเดตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวไปเราเข้าไปใหม่เลยนะครับไปที่ภาคเรียนที่ 1/2563 แล้วก็ค้นหารายวิชาเลยนะครับ ผมก็จะไป ทำห้องที่ 12 นะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม 3 ยังไม่ส่งผลการเรียนเนี่ยนะครับผมก็จะไปบันทึกคะแนนแบบแยกนะครับเลือกเมนูนี้ เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเจอหน้าต่างอัปโหลด คะแนนจาก Excel เช่นเดิมนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่เดิมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราไปเลือกไฟล์ นะครับ เลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้ แล้วก็มา เอาเข้ามาในระบบนะครับผมจะลองทำแบบไฟล์ที่ไม่อัปเดตนะครับ กรณีที่วิไลท่าน หรือวิไลเรา ไปอัปเดต ข้อมูลช่องคะแนนใหม่ คะแนนเราสามารถใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ มันมีอันเก่า อันนี้จะเป็นอันเก่านะครับคะแนนก็เป็นแบบนี้ซึ่งมีครบทุกช่องเช่นเดียวกันคะแนนไม่เกินด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้แบบใหม่นะครับแบบใหม่เรียงแบบนี้50 30 20นะครับเดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเอาไฟล์มาไม่ตรงนะครับ แล้วก็ Open File แล้วก็เห็นไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะครับ3746นะครับถ้าเรานำคะแนนเข้าถ้าคะแนนไม่ตรงจะเกิดอะไรขึ้น ผมกดนำคะแนนเข้าเห็นไหมครับตัวแดงขึ้นมานะครับอย่างนี้แสดงว่าคะแนนไม่ตรงช่องนะครับ มันสลับกันอยู่นะครับก็ให้เราย้อนกลับ อันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ ย้อนกลับมาที่นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็อัปโหลดคะแนนจาก Excel ใหม่ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ ที่ถูกต้องมานะครับ เลือกไฟล์ที่ถูกต้องซึ่งผมได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ จะได้ง่ายนะครับนี่นะครับวิชาที่12นะครับ คะแนนที่ทำไว้แล้วก็คือ5342เนี่ยนะครับที่ผมทำไว้แล้วส่วนไอ้ที่โหลดมาล่าสุดไม่มีคะแนนเลยก็คือ3445เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้กรอกคะแนนนะครับ ตัว5342เนี่ยจะมีคะแนนครบทุกช่องแล้วนะครับ ซึ่งคะแนนก็จะเป็น แบบนี้นะครับที่บอก เพื่อนครูไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นคะแนน50 30 20แล้วก็2ช่องสุดท้ายนี่ก็จะว่างนะครับถ้าตรงอย่างนี้ก็ตรงแน่นอนนะครับเราดูว่ามี16คนนะครับ เราก็เลือกไฟล์ตัวนี้ Open กด Open นะครับไฟล์5342ตัวลงท้ายด้วย8 5 3 4 2ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับเพื่อนำคะแนนเข้าในระบบ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ถ้าไม่มีตัวแดงขึ้นก็ขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าเนี่ยนะครับคะแนน มาแล้วนะครับก็จะขึ้นว่าบันทึกคะแนนแล้วนะครับสถานะตรงนี้นะครับ เราไปดูที่ประมวลผลนี้ว่ามาจริงหรือเปล่ามาครบไหม นะครับตรงนี้ก็จะบอกว่ามา16คนนะ นี่นะครับ ซึ่ง ที่เราทำออฟไลน์ไว้ก็16คนเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ คะแนนก็ตรง ไม่มีผิดพลาดนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมครู Roongroj Utamartra นะครับก็มีทริค เล็กๆน้อยๆที่จะ มานำฝากเพื่อนครูอาชีวศึกษา เพื่อนครูวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนครู อาชีวศึกษาทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมขอ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ